โปรแกรมจิต สมองเงินล้าน มั่งคั่งทุกวัน โชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฟังได้ตั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย เก้าสิบ วัน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเก็บเงินไว้เป็นเงินทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินทุกวัน เงินของฉันทำงานอย่างหนักให้กับฉัน และทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหาเงินได้มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายในวิถีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันหาเงินได้มากพอเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันทำงานทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะฉันจำเป็นต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน คือการบริหารและลงทุนเงินของฉัน ฉันสร้างรายได้แบบ Passive Income เงินทำงานหนักให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ฉันมุ่งมั่นที่จะรวย ฉันมีโอกาสรวยทุกวันทุกเวลา ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ตอนนี้รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินของฉันงอกเงยเติบโต เงินของฉันมีอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีความสามารถเงินล้าน ฉันเป็นอัจฉริยะเงินล้าน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลา เงินเข้ามาหาฉันง่ายดายที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ฉันวางใจในเรื่องของเงิน ฉันได้รับพลังแห่งการเงินอยู่เสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเก็บเงินไว้เป็นเงินทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินทุกวัน เงินของฉันทำงานอย่างหนักให้กับฉัน และทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหาเงินได้มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายในวิถีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันหาเงินได้มากพอเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันทำงานทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะฉันจำเป็นต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน คือการบริหารและลงทุนเงินของฉัน ฉันสร้างรายได้แบบ Passive Income เงินทำงานหนักให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ฉันมุ่งมั่นที่จะรวย ฉันมีโอกาสรวยทุกวันทุกเวลา ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ตอนนี้รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินของฉันงอกเงยเติบโต เงินของฉันมีอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีความสามารถเงินล้าน ฉันเป็นอัจฉริยะเงินล้าน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลา เงินเข้ามาหาฉันง่ายดายที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ฉันวางใจในเรื่องของเงิน ฉันได้รับพลังแห่งการเงินอยู่เสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเก็บเงินไว้เป็นเงินทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินทุกวัน เงินของฉันทำงานอย่างหนักให้กับฉัน และทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหาเงินได้มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายในวิถีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันหาเงินได้มากพอเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันทำงานทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะฉันจำเป็นต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน คือการบริหารและลงทุนเงินของฉัน ฉันสร้างรายได้แบบ Passive Income เงินทำงานหนักให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ฉันมุ่งมั่นที่จะรวย ฉันมีโอกาสรวยทุกวันทุกเวลา ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ตอนนี้รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินของฉันงอกเงยเติบโต เงินของฉันมีอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีความสามารถเงินล้าน ฉันเป็นอัจฉริยะเงินล้าน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลา เงินเข้ามาหาฉันง่ายดายที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ฉันวางใจในเรื่องของเงิน ฉันได้รับพลังแห่งการเงินอยู่เสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเก็บเงินไว้เป็นเงินทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินทุกวัน เงินของฉันทำงานอย่างหนักให้กับฉัน และทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหาเงินได้มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายในวิถีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันหาเงินได้มากพอเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันทำงานทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะฉันจำเป็นต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน คือการบริหาร และลงทุนเงินของฉัน ฉันสร้างรายได้แบบ Passive Income เงินทำงานหนักให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ฉันมุ่งมั่นที่จะรวย ฉันมีโอกาสรวยทุกวันทุกเวลา ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ตอนนี้รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินของฉันงอกเงยเติบโต เงินของฉันมีอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีความสามารถเงินล้าน ฉันเป็นอัจฉริยะเงินล้าน ฉันเป็นคนเก่ง ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ฉันคู่ควรกับความร่ำรวย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือทุกวัน เงินถูกดึงดูดมาหาฉันทุกวัน เงินเข้ามาหาฉันตลอดเวลา เงินเข้ามาหาฉันง่ายดายที่สุด เงินเข้ามาหาฉันจากทุกช่องทาง ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ฉันวางใจในเรื่องของเงิน ฉันได้รับพลังแห่งการเงินอยู่เสมอ ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเก็บเงินไว้เป็นเงินทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินทุกวัน เงินของฉันทำงานอย่างหนักให้กับฉัน และทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหาเงินได้มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายในวิถีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันหาเงินได้มากพอเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันทำงานทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะฉันจำเป็นต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน คือการบริหารและลงทุนเงินของฉัน ฉันสร้างรายได้แบบ Passive Income เงินทำงานหนักให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ฉันมุ่งมั่นที่จะรวย ฉันมีโอกาสรวยทุกวันทุกเวลา ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ตอนนี้รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินของฉันงอกเงยเติบโต เงินของฉันมีอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเงินให้กับตัวเองก่อนเสมอ ฉันเก็บเงินไว้เป็นเงินทุนเพื่ออิสรภาพทางการเงินทุกวัน เงินของฉันทำงานอย่างหนักให้กับฉัน และทำให้ฉันได้เงินมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันหาเงินได้มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายในวิถีชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันหาเงินได้มากพอเหลือเฟือที่จะใช้จ่ายในรูปแบบชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ฉันทำงานทำเงินเพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่เพราะฉันจำเป็นต้องทำ ธุรกิจนอกเวลาของฉัน คือการบริหาร และลงทุนเงินของฉัน ฉันสร้างรายได้แบบ Passive Income เงินทำงานหนักให้กับฉันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นทุกวัน ฉันมุ่งมั่นที่จะรวย ฉันมีโอกาสรวยทุกวันทุกเวลา ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมั่งคั่งทุกวัน ฉันโชคดีเรื่องเงินทุกวัน ฉันสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้าน ตอนนี้รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เงินของฉันงอกเงยเติบโต เงินของฉันมีอย่างเหลือเฟือที่สุด เงินของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น